สวพอุบลช่วยประชาชน
สวัสดีครับคุณนิชราสวัสดีครับคุณกมลครับ
สวัส
ครับ
สวัสดีค่ะเป็นไงคะ
ครับ
อุบัติเหตุบ้านเราเมื่อวาน
ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ดีเนาะ <chuckles> ค่ะ
ผู้เสียชีวิตครับผม
ครับ
ค่ะ
น้อยลงนะครับ
ค่ะ
เราสรุปรายงานอุบัติเหตุนะครับในรอบวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
ครับ
ข้อมูลจากศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการจังหนึ่งหกเก้านะครับจังหวัดอุบลนะครับรับแจ้งอุบัติเหตุทั้งทั้งสิ้นนะครับสิบเก้าครั้งนะครับ มีผู้บาดเจ็บยี่สิบราย
ครับ
และเสียชีวิตหนึ่งรายครับผมข้อมูลผู้เสียชีวิตนะครับเกิดเหตุเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับรับแจ้งอุบัติศูนย์รับแจ้งเหตุนะครับได้รับแจ้งกรณีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะครับชนกับรถกระบะนะครับที่บริเวณถนนพิบูลมังสาหารโขงเจียม
อืม
กิโลเมตรที่สิบสาม
ค่ะ
ตำบลทรายมูลนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับนายทองศูนย์แก้วพวงอายุยี่สิบห้าปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีคนเจ็บนะครับในรถมอเตอร์ไซค์ด้วยอีกคนหนึ่งนะครับเคสนี้ก็คือชนกับรถกระบะในรถมอเตอร์ไซค์มีสองคนนะครับบริษัทกลางจะได้ติดตามรายละเอียดต่อไปนะครับว่า
อืม
มีพรบหรือเปล่านะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้บาดเจ็บเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
ต่อไปเป็นรายงานข้อมูลอุบัติเหตุจากเว็บไซต์ ไทย ไอ ซี ดอท คอม นะครับศูนย์รับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับในรอบวันคนไทยเสียชีวิตไปสามสิบสองรายครับผมมีผู้บาดเจ็บหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด
สามสิบสองราย
รายนะครับ
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งสิ้นผู้ประสบภัย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า รายนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นอุบัติเหตุที่ได้นำเรียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเป็นกรณีรถบรรทุกสิบล้อนะครับชนกับมอเตอร์ไซค์ที่ตำบลระเวนะครับและบริษัทกลางก็ได้ไปมอบค่าปลงศพให้กับน้องที่เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนนะครับน้องแพรวไพรินกุลเกตนะ
อืม
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ผมบอกว่าเป็นนางสาวเนาะ
ครับ
อืม
จริงๆน้องเขาเหลืออีกห้าวันจะเป็นนางสาวครับ
อืม อ๋อครับ
อ๋อ อายุสิบสี่ปีเหรอคะ
เกิดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ใช่ครับ
ค่ะ
น้องเขาเพิ่งอายุสิบสี่กำลังจะเต็มสิบห้านะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่ในบรรยากาศการไปมอบค่าปลงศพเนี่ยเป็นไปด้วยความเศร้านะครับ
อืม
แม่เนี่ยยังทำใจไม่ได้นะครับ
ค่ะ
น้องกำลังจะได้เป็นนางสาวแล้วก็เพื่อนๆน้องนะครับมีคำไว้อะไรนะครับ
อืม
รอบๆโลง
ครับ
นะครับที่บรรจุน้องเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็น้องเป็นคนเรียนเก่ง
อืม
ครับน่ารักนะครับเพื่อนๆรักมากนะครับเป็นที่พึ่งของเพื่อนๆแล้วก็ยังทำกิจกรรมมากมายนะครับก็ทางญาติทางแม่ก็มักจะกล่าวถึงความดีของน้องนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ชมนะครับว่าน้องกำลังจะเป็นอนาคตของครอบครัวก็ไม่น่าเลยที่จะมาเกิดเหตุอย่างนี้นะครับเห็นจากภาพอ่ามันจะมีเส้นทางเห็นถนนไหมครับจะมีกองดินอยู่ข้าง อ่าอยู่ข้างถนนซึ่งซึ่งยังอยู่ในระหว่างดำเนินการซ่อมถนนนะครับ
ครับ
พอรถบรรทุกสิบล้อนะครับจะสวนทางมาเป็นทางแคบเนาะ
ครับ
ค่ะ
น้องก็คงจะตกใจนะครับก็เลยหักรถออกไปทางซ้าย
อืม
อืม
ก็เผอิญไปเจอกองดินก็เลยเสียหลักพอดี
อ๋อ
กองดินสูงมาก
เข้ามา นะครับเห็นไหมฮะก็มาเจอสิบล้อพอดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อีกรายหนึ่งก็ก็ยัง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 อยู่ที่ ไอ ซี ยู นะครับโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์น้องสุธิดาภาคปมนะครับเราก็จะได้ติดตามอาการของน้องอย่างใกล้ชิดนะครับ ครับก็
อืม
ครับ
อยากฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับสุดท้ายก็คือหมวกนิรภัยเหมือนเดิมนะครับเคสนี้น้องไม่สวมหมวกนะครับ
ค่ะ อื
สาเหตุเสียชีวิตจากจากศีรษะด้วยนะครับส่วนหนึ่ง
ม ค่ะ
ซึ่งสามารถลดความรุนแรงได้นะครับก็ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทกลางครับผม
อืม
ครับผม
ค่ะเอาละค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณไก่ธนโชติคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
สวพอุบลช่วยประชาชน